มาทางนี้หน่อย วาบ ที่เดิม ซ้ายลง แล้วหนู เบียดทางนี้เบียดทางนี้ เออ ปึ๊บ นี่ เออ วุ่นวายหมดแล้วนะ ลงไหม พอเดี๋ยวจมเดี๋ยวจม ไอ้เจ้จันไร <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ครับ วันนี้อยู่ที่นางานวิ่งปากบ่อนะโอ้ น้องบอลครับไอ้น้องบอล กลับมาแล้วครับ พร้อมฮิโน่เมกา เป็นหัวเดียวนะนี่นะ กระทะสวยคันนี้ พอแล้วพอแล้ว <laughs> ไปไม่ได้ 7E ครับวันนี้ ความเร็ว เป็นปั๊มไฟฟ้านะ JO 7E ฮิโนเมกาซีรีส์500เป็นหัวเดียวครับ คัดซีนอก นี่ เรียบร้อยเรียบร้อย อ่ะเสียแบง ตามมาด้วยเสียแบงเสียแบง ดูเสียแบงจะจัดช็อตเด็ดไหม มาทางนี้หน่อย วาบ โอ้มุดขึ้น <laughs> เดี๋ยว ไปตรงดินยกเลย พอยกเลยยกเลย <laughs> เสียบเอง <laughs> นี่ เรียบร้อยครับเอาตามมาด้วยเจ้าอินทรีแดง โอ้งานนี้มัน รถเยอะครับมารวมตัวกันครั้งยิ่งใหญ่แล้วนะ มากันครบนะครับน้องบอล ไอ้น้องบอลกับไอ้น้องแน็ก น้องแน็กประจำการกับรถไถ กลับมาแล้วครับ วันนี้ถ้าเป็นวงดนตรีวงใหญ่เลยครับ งานปากบ่อเรานะ มาดูเสี่ยพง ลงแล้วเสี่ยพง ที่เดิม ซ้ายลง สีแดงอีสีแดง หน้างานใหญ่ครับวันนี้ บาเด่นรับงานใหญ่มานะ นี่ หน้างานปากบ่อเรานะ ที่ขุดครับ ไม่ F18 F18 ฝาทิ้งครับระเบิด มาดูยางก้าวจะรอดไหม ถ้ายางก้าวจมก็ เรียบร้อยครับ รอคิวขึ้นเทแล้วนะ ลงแล้วทรายโอ้ไม่อยู่อ่ะ ไม่อยู่อ่ะ เอาปลาแกไม่อยู่เลยนะ วันนี้อยู่แถวบ้านโคกหัวช้างครับ ก่อนถึงบ้านโคกหัวช้างนะ FC ท่านใดแถบนี้ผ่านไปผ่านมาแวะ เยี่ยมเยียนทีมงานเราได้ครับ เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ HO74 ครับ180แรงม้านะ ฝาทิ้งสับระเบิด สายจวด นี่เสี่ยวหวาน เมกาบ้าพลัง น้องเจจะจับช็อตเด็ดอีกแล้ว เบียดทางนี้เบียดทางนี้ เออ บึ๊บ นี่ ไม่อยู่ครับ แค่นี้ไม่อยู่นะ อ้าวตามมาน้องเปิ้ล ขึ้นมาเลย <laughs> โอ้มันงานนี้มัน อ้าวมุดขึ้นมาแล้วนะ เริ่มวุ่นวายแล้วครับ นี่วืดเดียวขึ้นเลย เดี๋ยวมาลุ้นเลยน้องเปิ้ล ลงหรือเปล่า ไปเหลี่ยมนู้นระวังดินหักหน้า โอ้ มันจะ <laughs> เสียบไปจากนี่ดีกว่า โอ้อันตรายครับดินหักแล้วอันตรายคลองด้วยนะตรงนั้นนะ นู่นนะคลองนะตรงนั้น เรียบร้อย มาดู 7E ตัวแรง มาดู 7E ตัวแรง โอ้ ขุดสองคันที่นี่รอคิวขึ้นเทนะ ขุดสองคันครับ เสี่ยยวนกับป๋าเด่น เอา มาแล้ว เหยียบ เหยียบหน่อย กด กดหน่อยรถเนาะ เอา เอา วุ่นวายหมดแล้วนะ ลงไหม พอ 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 เดี๋ยวจม เดี๋ยวจม ไอ้เจ ไอ้เจ จัญไร <laughs> ไอ้น้องเจ ความวุ่นวายเริ่มมาแล้วครับ เสียงคลัตช์อีกแล้วนะ ฮีโน่นี่เสียงคลัตช์นี่จริงๆ ครับ เอา มาดูป๋า มาดูรุ่นใหญ่ มาดูรุ่นใหญ่ ป๋าจะจัดให้ ไปเลย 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 จะจมซะแล้วนี่ ไปเลย บึ๊บ นี่ไม่ลง ไม่ลง <laughs> ขลังจริงๆ <laughs> รุ่นใหญ่นี่ขลัง ต้องบอกว่ามายังไม่ครบนะ ทีมงานป๋าเด่นเรามายังไม่ครบครับ มาครบรถ 10 กว่าคันเลยนะ ตกราวๆ 15 16 คันเลย มาเต็มทีมเนี่ย ตอนนี้ขาดใครไปมั่งเนี่ย อาจารย์เสือ ขาดหลายคน รถกี่คัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มากันเจ็ดคันนะ ยังไม่ครบ คุณปู่หน้ายาวก็ยังไม่มา นี่ ไป ไป เสี่ยพงษ์จมอีกแล้วนี่ <laughs> โอ้ แรงนะ คันนี้แรง นี่ คันนี้แรงนะ เสี่ยดวง โอ้โห หวาดเสียว ทำอะไรหวาดเสียวแล้ววะ เสี่ยพงษ์ ดูปลามาแล้วครับ F18 F18 ซูโม่ครับ นี่ อ้าว ไปไหนหนู อ๋อ ริมนี้ เอาเหลี่ยมนี้ เหลี่ยมนี้ ไปอีก อ๋อ พอแล้ว ยกเลย ยก <laughs> หวาดเสียว หวาดเสียวดินหัก อ้าว เซียนแบงก์ก็มุดมาแล้วครับ โอ้ เบียดก้อนดิน เบียดก้อนดินตรงนั้น วุ่นวายแล้ว ไม่รู้จะถ่ายข้างในแล้วครับ อ้าว ดูเสี่ยแบงค์ ไปเลย ไปเลย ตรงไป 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 ไปอีก ไปอีก ยก ยก เฮ้ย เจ้ายอดเด็ด <laughs> ไอ้หนุ่มเจ <laughs> นี่ ฮะ เสียงนี่หว่าใบพัด ไม่ ควันตรุ่มมาเลยครับ น้องเปิ้ล น้องเปิ้ล เสี่ยเป้ยไปไหนเนาะวันนี้ ไปเตะบอลหรือเปล่า ใส่ไปแข่งกีฬาครับ เอา ว้าว อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวร่วง เดี๋ยวร่วงคลอง เรียบร้อยครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ โอ้ ลมมาแล้วนี่ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บายบายครับ สวัสดีครับ